ถามน้องเนยกันแน่บาดนี้ผลงานน้องเนยก็มีผลงานเพลงที่ประสบความสำเร็จล่าสุด
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านวิวแล้วกับเพลงฝากใบลาเคยคิดบ่ครับว่าสิประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับผม
ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเพลงนี้ปล่อยออกมานี่ หนูนี่แทบสิบ่ได้รู้สึกยินดีปรีดาอิหยังเลยค่ะ ก็แบบตอนนั้นอยู่
อืม
ม. สอง ยังบ่รู้จักอิหยังเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ดีดียอดวิวมันก็พุ่งพุ่งพุ่งขึ้นมาจน จนมีคนในโรงเรียนน่ะเพิ่นรู้จัก คุณครู นักเรียนเขาร้องนำได้ค่ะ หนูก็ เอ้า เพลง เพลงเรามาฮอดพี้พู้นบ่ รึหมู่เรารู้จักปานนี้พู้นบ่
อืม
หนูก็รู้สึก เขาเอิ้นหยังล่ะ ปลื้มปิติค่ะ ยินดีปรีดากับเจ้าของแรง แล้วก็ที่สำคัญเลยน้องเนยนี่สิลืมอ้ายนิกไปบ่ได้ค่ะ สิลืมอ้ายนิกบ่ได้เลย เพราะว่ามื้อแรกที่เข้ามาอัดนี่ อ้ายนิกเป็นคนบิลด์ เป็นคนบอก เป็นคนควบคุมทุกอย่างให้หนูนี่ร้องเพลงนี้ได้
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างที่พี่นิกทำให้หนูนี่ หนูรู้สึกว่ามันเป็นอิหยังที่ออกมาจากใจจริงจริง มันบ่ได้แม่นเราแบบเสแสร้งเฮ็ดใส่กัน เรารัก จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล แล้วฝากเพื่อนไปให้คุณครูหนูขอลา
อืม เออ
หากอาการทางใจหนูดีขึ้น หนูสิบืนไปโรงเรียนดอกนา
อืม
แต่มื้อนี้ขอลาเช็ดน้ำตาใจ
โอ้โฮนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขนาดฮ้องสดนะครับมาก็แบบขนลุกเลยครับผม